จึงฝากลมพาพัดใจฉันมาซ่อนไว้ใต้หมอน เมื่อยามซบนอนแนบนอนได้ยินที่หมอนกระซิบบ้างไหม โปรดฟังถ้อยคำสำเนียงที่ภาวนาไปเสียงกระซิบสัมมาระหังไงไม่ต้องอาลัยห่วงหา วร กระซิบเบาๆสัมมาอรหังบ่อยเข้าใจเธอจะหยุดนิ่งเบาหยุดนิ่งเฉยเบาดังก่อน หลับตาให้ลงไม่พะวงสิ่งใด ยามนอนตรึกกลางกายไว้ไม่อาวรณ์ใจไม่คลายคลอนภาวนา จึงฝากลมพาพัดใจฉันมาซ่อนไว้ใต้หมอนเมื่อเธอซบหน้าแนบนอนได้ยินที่หมอนกระซิบบ้างไหม โปรดฟังถ้อยคำสำเนียงที่ภาวนาไปเสียงกระซิบสัมมาละ